โชว์บอกว่าให้เข้าให้ถึงห่วงมึงไปโชว์ขยับไปดักบัมขวาเขาป้องกันยังไงอะป้องกันเสียแต้มอะจะกระโดดทิปเขาอย่างเดียวเลยอะ ขวาอย่างเดียว เป้เน้นเข้าถึงห่วงระยะกลางไม่ได้แต้มอ่ะ เข้าถึงห่วง
มีคำถามถามมาได้นะครับ
หยอดหยอดน้อยเร็ว เออ ใช้บอลลูกเดียวเป้บอลนี่ ห่วงขวานี่พร้อมเนี่ยเรียบร้อยเสียเปรียบเลยเห็นป่ะ
ขอบคุณสำหรับการกดแชร์ด้วยนะครับ
ขวาขวา ไอ้พร้อมขยับไปบัมดิเขาอย่าให้เขาบัมอย่างเดียวดิเราขยับไปบัมคนคนบุกเลยคนบุกมันจะบัมเราเราบัมก่อน เออเออนั่นแหละดีมากเห็นไหม ดักบัม